เปิดตรงนี้ได้ด้วยนะปลาข้างบ้านเนี่ย
อะไร
นี่ไงเก็บไข่อย่างนี้ก็ได้มั่งเดินเข้ามา
อ๋อ
<coughs> ไก่มันนั่งเดียวเพราะอะไรมันจะไข่เหรอวะ ไอ้เหี้ยเบนซ์ติดไอ้เบนซ์มันต้องตายแล้วเพื่อน
ไอ้สัตว์เออ
ทำอะไรไม่ได้เพื่อน เวลามึงมึงจะวางของอย่าอย่าไปยืนทับถ้ามันจะเสร็จแล้วมันจะดูดปุ๊บเข้าไปเลย
แล้วทำไงมึงต้องชุบกูดิ
มิวสิ
ซื้ออาหารไก่มาด้วย
เอาเออชุบศพเหรอ
โอเค
ไอ้เหี้ย ไงเนี่ย
เออ
กูจะเอามึงออกไงวะ
กูต้องรื้อบ้านนะ
เป็นไรอ่ะ
เกิดใหม่อะเพื่อน ชุบปะ
อืม
เบน
เบนซ์
ไม่เจอ
ไม่เกิดต้นหรอวะ
เออ
ไอ้เหี้ย
ตันเนอร์ แพนกระทะ
ตอนแรกพี่ไม่รู้เว้ยว่าว่าไก่ต้องต้องสร้างไว้พี่ไปเอาพี่ไปซื้ออาหารหมามา
หนึ่งสอง
ถาดอาหารหมาให้ไก่กิน
อาหารหมา
ไวมอล
อะไรดีวะ
ไปดีว่า
แมนนวลมีทกิลเดอร์เครื่องปั่นเนื้อพอปั่นเนื้อเสร็จ
หรือมันปั่นได้แต่หมูวะเนี่ยหมูไก่ปะ
เออ
แป๊บหนึ่งนะ
นี่ดิปลาไว้ตรงนี้ดิ
เราแปะไว้สักอัน
ตามวางไว้
อย่างว่าบ้านมันเล็กอะบ้านมันถูก แต่เรารวยเราค่อยไปสร้างบ้านใหญ่ก็ได้
ตันเนอร์
อ่า
เราจะทำอะไรรวยวะ
ตันเนอร์คือ
เนี่ยเรามีทีวี
ทีวีนะเว้ย
เออเนี่ยอันนี้ที่ทำไส้กรอกนะเว้ย เนี่ยป่า
ไหน
เอาเนื้อมาดิ
เนื้อไม่มีอ่ะ
เอาไม่มีเหรอโอเคไม่เป็นไร ลองเป็นเนื้อไก่วะล่ะไม่อยากฆ่ามันเลยวะ
เลยค่ะ
ไว้ก่อนนะ
ก็ฆ่าตัวเมียเลยผมเอาตัวเมียไปให้ ตัวตัวไม่มีไม่ไม่ไม่ใช่ตัวผู้อ่ะ
อ๋อนี่มันตัวผู้เหรอวะตัวห้าสิบบาทผู้เหรอ
ตัวเมีย
พี่ซื้อห้าสิบบาทมา
ตัวไหนตัวเมีย
แล้วแล้วดูไงว่ามันเมีย
หงอนเนาะ
มันมีไก่ราคาเท่าไหร่วะสามสองร้อยหรือ
ร้อยห้า
ร้อยห้าสิบกับห้าสิบป่ะ
อ่ะแล้วมึงไม่ทำถาดถาดอาหารไว้เรียบร้อยวะ
อืม rooster กับ chicken ไอ้เหี้ย rooster คือตัว
เออกูลืม
โหมึงก็ตาย
ไหนไม้อยู่ไหน
rooster
ไม้อยู่ไหนไม่รู้
งั้น
ตัวสีดำ
งั้นพี่ลองฆ่าไก่ตัวหนึ่งก่อนนะโอเคป่ะ
เออเออเออเอาสีไหน
ไก่ฆ่าไก่ปลาไปไก่ปลาไม่สวย
ดำ
เอาไก่สีไรดำขาวไก่เหมือนไก่ชน
ไก่อะไรก็ได้
สีดำสีดำสีด
วิไอ้ไอ้ปลาไก่หาย ไอ้ไก่มันอยู่ในบ้านได้ไงวะ
อ้าว
ไอ้เบนซ์ เอาไก่หายไปไหนอะ วางไก่ไว้ตรงเนี้ย เอาอยู่ที่เบนได้ไงวะ
เอาอีด็อกมันนี่ไอ้เหี้ยตังค์ไม่พอ
เป็นวางไก่ที่กูฆ่ามันเพื่อนฆ่ามันก่อนเพื่อน
พอพอแล้วพอแล้ว
ลองเอามันไปบด
ไอ้ตังค์ตังค์เหลือตังค์เหลือสี่เหรียญนะทุก
ยิงมันเพื่อน
ฆ่ามันเบน
ฆ่ามันทำไมอ่ะ
ก็จะไป
ก็ไปบดไง
มันเป็นตัวผู้
มันเป็นตัวผู้
เอ้ยมันเป็นตัวเมียสองตัวมันปี้กันไม่ได้เพื่อน ก็ต้องเก็บอีดำไว้อันนี้ไก่ปลาไง
ว่าเร็วๆวันนี้
เดี๋ยวมันยิงกูก็ได้
ลาก่อนไอ้แจ้
<laughs>
อื้อ
เออ ไป
ลองนี่ไปบด <laughs> ได้วะ
ไม่นะแจ้
เฮ้ยได้ได้มา
โอ้แสดงว่าต้อง
มันต้องเป็นไก่กับหมู ถ้างั้นน่ะ
ไก่ไก่หมูวัวไก่หมูเออ
เออ
แกะแพะ
โอ้โหเว้ย
แล้วก็รอรออันเนี้ยรอไข่ไก่
แล้วผลผลิตภัณฑ์ล่ะ
แล้วไงอ่ะทำไงต่อไปทำไส้กรอกเลยปะ
รอไข่
ใส่ใส่ใส่
ต้มต้มนี่ไงต้มนี่ไง
หรือต้องต้มต้องต้มก่อนนะวะ
ต้มต้มเอ่อ
บอกดิ
ลองดู
ไม่ได้ว่ะมันใส่ไส้กรอกเลยอ่ะน้ำ
อันนี้นี่นี่ไม่ไม่ต้องทำไส้กรอกก่อนแล้วค่อยต้ม
แล้ว
อ๋อ
ใส่ไปดิ
ป๊อก ฉันเกิดมาเป็นไก่
อ๋อกดค้าง
แล้วทำไมเหลือตัวเดียวอ่ะ
พี่ฆ่าไปตัวหนึ่ง มันเป็นเพศเดียวกัน
เอาแล้วหายไปไหนตัวหนึ่งอ่ะ
ก็ฆ่าไปแล้ว
ไปแล้วไง
เอาหม้อไปต้มดีป่ะหม้อไปใส่
นี่ไงอ่ะไส้กรอก
นี่ไงอามเป็นไส้กรอกอ่ะเนี่ย
เนี่ยเป็นนี่แล้ว
ฆ่าแจ้ไป
แล้วก็เหลือเหลือแต่ตัวผู้อ่ะ
เนี่ยเอา
อ้าว จริงปะเนี่ย
<laughs> ไอ้เหี้ยแล้วก็เหลือแต่ตัวผู้อะ
ไม่พี่ซื้อ พี่ซื้อตัวห้าสิบมานะ
ก็ตัวห้าสิบไงตัวตัวตัวสองร้อยห้าสิบคือตัวผู้
อ้าวนี่ไม่ใช่ตัวเมียเหรอ
อ๋อแสดงว่านี่ตัวเมียตัวตัวห้าสิบอ่ะ
เออตัวห้าสิบคือตัวเมียตัวสองร้อยห้าสิบคือตัวผู้
อ๋อนี่ไงนี่ไงผู้เมียแล้ว
ก็นี่ผู้เมีย
เพราะว่าพี่พี่ซื้อแต่ห้าสิบมาตอนนั้นพี่ไม่มีตังค์
แล้วไหนตัวเมีย
เออพี่ฆ่าตัวเมียไปตัวหนึ่งไม่เป็นไรหรอก
เอาแล้วทำไมตัวเมียอีกตัวหนึ่งอยู่ไหนผมไม่เห็น
ก็นี่ไงอยู่ในคอก
อยู่ แสดงอาร์มบัคมี
ไหน
ก็มีสีดำอีกตัว
ไหนแต่
ไอไอเบน
หนึ่งไ
หยิบ
อุ้มนี่อุ้ม
ง
มันขึ้นมาดิ
อุ้มระวังเลยเบนอุ้มก่อน
ตัวนี่
เออ
สีดำ
โอ้ผมไม่เห็นอุ้มระวังหน่อยไอ้เชี่ยแม่งวางกับพื้นนี่
เดี๋ยวเดี๋ยว อ่ะอีเบนเปิดก่อน น่ะเห็นยังอาร์ม
อ่ะอีกตัวหนึ่งอ่ะ
อยู่ข้างในน่ะ
นี่ไงเนี่ยพี่วางอยู่
อ๋อเห็นแล้ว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 
โอเคโอเคบักบักเอาไส้อั่วกูไปไหนวะเนี่ย
อยู่อยู่บนรถอยู่บนรถ
อ๋ออย่าเพิ่งขายอย่าเพิ่งขายไปต้มก่อน
เอามาต้มก่อนเอาต้มก่อน
ไปแปรรูป ถ้าขายราคานี้มันจะดีป่าวะ
ต้มก่อนไหม
ลอง test ไง
เอ้า
อ่ะ ต้มไม่ได้ต้องใส่น้ำเปล่า
น้ำ
ใส่กับ เบนน่าจะบักเห็นป่ะ
แต่ก็นั่งแล้ว เดินเดี๋ยว
ใส่น้ำนี่นี่
เดี๋ยวนี้เติมน้ำก่อน
เติมน้ำอย่างนี้เลยเหรอ มัน <laughs> เติมรอยวะ โอเค
อ่า
ลองไส้อั่วใส่ดิกระป๋องวางนี่ก็ได้
หลบสิ E cooking อ่า
ได้ยัง
ได้แล้ว
โอเคโอเคไอ้ปลามีที่ มีที่ห้องอาหารอยู่นี่นะ
เออ เรียบร้อย
ป่ะ
ไก่จ๋า
มีวิทยุด้วยเปิดฟังปะ
ไก่จ๋าชุดแรก
ทำไมเพลงไม่มีวะ หรือเราไม่มีไฟฟ้าวะ
อุ้ย
เลี้ยงหมูวะล่ะอาม
มีตังค์นะ
ตัวเท่าไหร่วะ
เอาไปขายก่อน
เดี๋ยวนะสร้างไฟฟ้าก่อน เดี๋ยวค่อยมาแปะ โรงไฟฟ้านี่ไงที่ปั่นไฟ ที่ปั่นไฟไว้ไหนดีวะ
ไปขวางเอาไปขวางเอาไป
ไปขายก่อน
เอาอะไรตัดไม้วะเอล
ไปที่มือแล้วก็คลิกที่ไม้ตัว E สองครั้งตีทีนึงแล้วก็เวลามันทำจะทำเป็นท่อนอ่ะ มันก็อย่างนี้
เอาไก่เหรอ
งั้นเราต้องซื้อไก่เยอะนะเลี้ยงไก่ มีเงินเหลือร้อยหนึ่งป่าวะไปซื้อที่ฟักไข่ไหม โอ้สี่บาทไอ้เหี้ย <laughs> สเล็ปมาเหลือสี่บาท
ตกปลาไปก่อน
พวกเมล็ดพันธุ์ได้ดิใช่ปะ
ใช่ใช่เลยเดี๋ยวเราปลูกปลูกอย่างที่เบนซ์บอกดีว่าแบบปลามันจะถูกกว่าปะ
มันก็ควรปลูกนะผมว่านะ
เนาะน่าจะ ต้องหาเงินจากทางนั้นก่อนอ่ะ
เพราะมันน่าจะเป็นแบบว่า มันจะสร้างผลผลิตอะและต้นมันยังอยู่อะ
อืม
แล้วผลมันออกเรื่อยๆเราก็เก็บไปขายอะ
เออ มันมีสปริงเกอร์ด้วยนะเว้ย
เนี่ยน่าจะโซนนี้ป่ะโซนเพาะปลูกอะไอ้พวกดินเละๆที่ว่า
ใช่ใช่ตรงนั้นนะ
อืมมันก็ได้แต่ปลูกตรงบ้านเรามันมันใกล้ไงดูแลง่าย
ไม่เป็น
ว่ามันก็เขตบ้านเราหมดแล้วเนี่ยถ้าเราจะทำจริงๆอะ
เป็นพื้นที่ปลูก
<chuckles>
เออจะปลูกนี่ก็ได้เพื่อน
ต้องไปหาดูกูว่ามัน
พวก
แม่งทำเป็นโคราช
ไม้ก็ขายได้
เออไม้ขายได้ด้วยถ้าท่อนละสองบาทอาม แต่พี่ว่า
โอ้ยผมว่า
ไม่น่าคุ้มเนาะ
ไม่คุ้ม
เก็บไว้สร้างดีกว่า
เอ้ยทำอย่างอื่นดีกว่า
ตกปลา
ดีกว่า
work สุดแล้วเนี่ย
ตกปลาไม่งยัง
work สุดแล้ว
เร็วกว่าอีกได้ปลา
อืม
ได้ปลาตัวเล็กแม่งเท่าไม้
อืม
กี่เกือบนาทีหนึ่งอะทำอะ
เพลินด้วยตกปลา
ใช่
เราไปล่าหมีไหมหรือไง
ไอ้ ไปล่าหมีกัน
นะนะ
นี่ข้อไก่เล็กนี่พังไงนะโอเคปะ
ทำไปเลย
เออ
ก็ ให้อาหารไก่แล้วใช่ไหม
ให้ละให้ละ
แล้วแหละ
ได้ไข่มาฟองหนึ่ง
เฮ้ยมัน
มันจะออกลูกปะวะ
ถ้าถ้าเกิดจะออกลูกต้องไปซื้อร้อยหนึ่งอ่ะมันเป็นเครื่องฟักไข่ไก่
มันฟักเองไม่ได้เหรอวะ
โอ้ผมว่าก็ซื้อดีกว่า
เนาะ
ประหยัดด้วย
ไปะเราไปฮะจังหวะหาหมีได้เนื้อด้วย
ซื้อที่ฟักไข่ปะ
เออ
ตัวที่ผมซื้อมา
<laughs> พี่ก็ว่ามันมันมันไม่ออกลูกทีวะอ๋อตัวเออมันเหมาะเป็นตัวผู้จริงอ่ะมันสง่างามอะเนาะ
ดูดำ
เพราะว่า
ใช่
เพราะไก่ตัวเมียชีวิตชีวิตจริงไก่ไทยก็แบบนี้นะตัวเมียจะขี้เหร่ขี้เหร่อย่างเงี้ยแต่ตัวผู้จะขนดกสวย
ตีโหด ใช่ ตัวผู้ใช่
มันก็ซื้อตัวเมียมาเพิ่มป่าวะ
มันตีโหด
สักตัวหนึ่ง
ต้องซื้อตัวเมีย
เมื่อกี้ลอง test ไงลองค่า กูก็ได้
ลาก่อนไอ้แก่
อ่ะ ไอ้นั่นมันจะไปไหมมันยืนทำอะไรของมันอยู่เนี่ย
ไอ้เบนซ์เหรอ
เออให้มันตัดไม้ไปแล้วกันอยู่บ้านอ่ะ ไปไหมเฮ้ย
เบนซ์ไปเปล่าเพื่อน
ไม่บอกเพื่อน
เบนซ์
อ่ะไปไหน
ตกปลา
ตกปลา
ไปดูราคาสัตว์ก่อนไหมจำไม่ได้เท่าไหร่พวกวัวพวกอะไรอะ เราเราเลี้ยงหมูก่อนนะอามเนาะ
ไปดูอะไรนะเราตอนนี้
ไปร้านค้าก่อนปะค่อยไปตกปลาหรือไปล่าสัตว์
ไปร้านค้าก่อนไปไปดูของ
ไปดูก่อนว่าหมูมันตัวเท่าไหร่ซื้อหมูสักคู่หนึ่งอะพี่ว่าเฟี้ยวเลย
หมู
อุ๊ยลืมสั่งของ
โอเค หมูหมูหมู หมูมันมีสองพันวะ
หกร้อยคู่หนึ่ง คู่หนึ่งหกร้อย
เออ ราคาเดียวกันไหม
หมูอะไรสองพัน
มีสองตัว หมาสองร้อยไม่เอาหมาไว้ที่หลังนะ หมูก่อน
ตังค์วิวเซีย
มันมีมันมันมีของค่าสัตว์ด้วยนะสี่ร้อยสามเก้าค่อยเอาเนาะไว้ที่หลัง
เพราะส่วนสั่นยังเหลืออยู่สองก้อนไม่เอานะ
เออมีหม้อ มีหม้อชาบูด้วย
ปวด เอาเหลือก้อนเดียว ปึ๊บออกไปได้
นั่นแหละยังไม่เอา
ไป วันนี้เราจะทำอะไร
ดูหมีไปด้วยดูหมีไปด้วยนี่ไปด้วย
เฮ้ยนี่ไงเมล็ดข้างล่างโคตรถูกเลยแอล
เท่าไหร่ มัน
สิบบาท
มันต้องมีที่ปลูกด้วยนะ ไม่รู้เหมือนกันนะ
เมล็ดแตงโมเมล็ดฟักทอง
เออ
เมล็ดกะหล่ำ
ต้องมีต้องมีแปลนปลูกปะ
เมื่อกี้ขุดดินอย่างนั้นได้ปะ
เออที่ปลาขุดดินน่าได้นะ
แต่ต้องมีสปริงเกอร์
ลองซื้อสักอันว่าแตงโมไหม
ตังค์ไม่มีมิวซีเรียส
เออว่ะไอ้สัตว์เอ้ย
เฮียว่าลำบากดี
พูดเหมือนรวยเลยไปเว้นไอ้เหี้ย
ไป
ยืนดูน้ำลายสอด้วยไอ้แบบ
เอาไปเลย เอาเลย
วันไหนเรารวยเราจะซื้อทุกอย่าง พูดไม่ได้เลย
เอ๊ะ แป๊บนึง
นี่ดูกูดูกู
ว่าทำไมขึ้นยาก ใครแม่งปิดท้ายรถวะ
อืมได้มาตั้งเก้าบาท
ขายอะไรไปอ่ะ
เนื้อ
อ๋อเออเออใช่มีนี่อยู่
ไส้กรอกได้อะไรอ่ะ
เออไส้กรอกไม่ได้ขายเลยไว้งั้นก่อน
ไว้ในนั้นอ่ะในถังไม่รู้
ทำไมคิ้วกูมันสีแดงอะอ้าวหล่นได้ไงวะอ้ำลืมกดนั่ง
ไปดูราคารถไว้ด้วยก็ดีนะ
เออดูไหม นี่ว่าซื้อดีซื้อรถบรรทุกไปเลยเว้ย
เออ
อ้ำดูราคารถก่อนไหม ไปไปที่คอมพิวเตอร์
แปดร้อย
อืม ไม่มันมีอยู่คันหนึ่งน่าเล่น พี่ว่านะพี่แนะนำที่พี่เห็นนะ สองพันห้ามันแพงปะวะ <laughs> หรือมันเกินเลยวะเราก็ต้องเริ่มลดจากนี่ก่อนนะวะ ลดสองพันห้าก่อนไหม
ดูไม่ได้เหรอวะรถอะ
รู้สิ
สองพันห้าแพงไว้วะอาม
ไม่แพงหรอก
สองพันห้าไปก่อนเนาะหรือจะเอาราคานี่ไปเลยอะ
อืม
ไม่มีตังค์
สองพันห้าแบบแบบรถบรรทุกอะ มันขนได้เยอะกว่าเพราะมันลดราคาเท่ากันใช่ปะล่ะ
เออเนี่ยน่าสน น่าสนเว้ย
รถ
มันนั่งได้กี่คน
มันคงจะนั่งได้สองคนดูทรงแล้วแต่ไปยืนหลังได้ไง
นั่งหลังได้
แต่กูว่ากล่อง
แต่มันก็ยังมีคันนี้อยู่ไง
เก็บเยอะอยู่
ไม่เป็นไรต่อไปเราซื้อคันนี้เราก็ขับคันนี้คันเล็กด้วยไงไปไหนมาไหนฮะ
เออ
แล้วมันมันมีพ่วงท้ายก็มีนะอาร์มถ้าอยากประหยัดแบบเนี้ย
เออพ่วงท้าย
มันมีพ่วงหลังด้วยแต่ว่าอยู่ใน อยู่ในร้านฮาร์ดแวร์
อุ้ยดูไอ้คันพันหนึ่งดิเฮียเอ็นยูวี นั่งได้หลายคนจัดอะ
ไหน
แต่จะเอากล่องเก็บไหนดีวะ
เฮ้ยมันพ่วงได้เพื่อนเอส ยู วี มาที่มันพ่วงพ่วงด้านหลังมาอีกมันพ่วงได้เกือบทุกคันเลยมั้ง
เฮ้ยเดี๋ยวนะทำฟาร์มมันต้องซื้อพวกนี้ด้วยเหรอแท็กเตอร์อะ
ใช่มันต้องตัดหญ้าไง
หรอ
หญ้ารถเก็บเกี่ยวเนี่ย
เออ
โอ้โห
ไอ้สัส
อยากมีรถแดงเพื่อน ไว้ก่อน
ต้องลงไอ้นั่นต้องซื้อแมปอืม
เออมันมีแมปซ้ายมือให้ขายด้วยเหมือนเป็นเหมือนเหมือนเป็นไอ้เนี่ยเป็นมอนอะ
ลงเพิ่ม
แต่เราเล่นโหมดนี้ไปก่อนเนาะ โหมดนี้คงจะเบื่อแล้วแหละ
ไอ้นี่เสริมเขาเรียกว่าอะไร
<laughs> เขาเรียกว่าอะไร มันมีเสือดาวได้หมดนั้นอะ
มี chicken sausage
ตู้ ไอ้รถคอกสองพันห้าก็เฟี้ยวดีนะ
ปานั่งเลยวะนั่งเลยเออ
ทุกได้เยอะกว่ารถตู้อีก รถคอกใหญ่
นี่ว่าเรื่องนั่งไม่มีปัญหาหรอกพอรถคันนี้แม่งสภาพไม่น่าหลายคนได้แม่งยังไปได้เลย ต่อไปเราซื้ออีกคันหนึ่งแล้วก็มีคันนี้เล็กคันเล็กอันนี้อยู่ก็สบายแล้ว มันก็ซื้อรถบรรทุกไปเลยก็ได้ ไม่เกิดนะ ฝนหยุดตกเลยอะ
เกิด
พอพี่สังเกตเวลาฝนตกอ่ะมันไม่มีสัตว์ เฮ้ยหมีมี มันไกลเหรอวะมันยิงไม่โดนวะ มันพี่ยิงไปโคตรหลายนัดเลยมันไกลไปมั้ง มันเจ็บปะวะ
ยิงไปลูก
ยิงยิงยิงไปแล้วหลายหลายนัดเลย ตาย
มามามาเอารถมา
โอเคครับรถไป ไอ้เบนน่ะ
ที่ไหน
ที่ไหนเนี่ย
ไปโอขึ้นไป
ไปขับรถไป
ๆแต่กินหลอยปลา
เออ
เออ
ไม่พี่โอบอกว่าสีม่วงอ่ะอร่อยแต่กูเห็นคนรีวิวสีแดงเยอะมากๆเลย
เห็นว่าสีแดง
ก็สีแดงเหมือนกันนะ
ไอ้น้องหัวเราะ
ไอ้นกหัวเราะ
ว่า ราคาที่มันแพง
เยอะ หมูเนยโยมีอีกนะเว้ย
ไม่เคย
ไว้ผ่านข้างบน
เอ้ย quest ผ่านแล้ววะ
ตกปลารอผมไป
ได้ได้ได้
ผมไปรับ quest จะได้เงิน
เนาะน่าจะได้เงินนะ
พี่
ไม่ให้ดี
ว่าจะกินสีอะไรดี
เยอะอยู่
แล้วก็คิดว่าซื้อขวดไอ้ขวดสามร้อยกว่าบาทแค่นั้นก็กินกันไม่หวั่นไม่ไหวแล้ว
อืม
ไม่ไหว
ไม่ไหวไม่ไหวแล้วปี
ไม่ได้ตัวกลางว่ะเพื่อน
เชี่ยอยู่ก็หมอกลง
เออ ไม่ปลาปลาเพราะต่ำเลยแหละ
ใช่เหรอ
ไม่ปลาไม่ได้ของกูอ่ะ
อืม หนึ่งตัว เล็กๆน่ารัก
หมดบ่อแล้วว่าเนี่ย
ใช้ลองงานสุดท้ายลองงานสุดท้ายดีกว่า
เอ้ย
ตก
ตรงเนี้ย
ตรงนี้ก็ตกได้นะเว้ย
คนเดียว
มีสองหมู่
บุ๋ง
ไหน
เนี่ยข้างบน
บน
ตรงนี้ดิเหมือนกันแหละเพราะว่าอาร์มได้เก็บที่เดียวไง
เออ ลองนี้เลยสิ
มีบุกบุกหลายที่เหรอ
เออมีสอง
อืมมี
สองบุ๋ง
ที่อื่นไม่รู้ไม่เคยไปเหมือนกันเบนเพิ่งเคยมา เพิ่งตกเป็นวันนี้วานตกไม่เป็นเลย
เออ
ยังงงเลยกูไม่ได้ตกบุ๋มบุ๋มไม่ไม่ได้ปลาทีกูรอไปสิบนาทีแล้ว
ลงน้ำไม่ได้เหรอเกมนี้ แต่อยากลองไง
ลองเข้า
มันเข้าสู่
ป่ะ
นี่มานี่
ตรงไหนตรงไปเรื่อยเดี๋ยว
ขึ้นมาอีกเออ
ปลาอยู่ไหนกัน
ปลาวางตรงนี้
พอก่อนไหม
ได้ ถ่ายรอบนี้ก่อน ขอตัวหนึ่ง สอง
จัดเลย กดขึ้นรถเฉยเลย
ปลาคาร์ฟนี่หว่า
ไปไปขายป่ะ
ไอเบนซ์มีปะวะ ไม่มี
แล้วตรงนั้นล่ะเป็น
ฝั่งหนูก็ตกได้นะเว้ย
มันไปไงนะ
อืมหาตรงนี้ก็ได้